ผมก็จะมีวิธีการนะผมหรือว่าเทคนิคดีๆเนาะในการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของ Facebook ของท่านผู้ชมเองนะผมให้ได้มาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้นะผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMMTH นี้นะครับผมเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เรามาเลือกที่กันในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เรากันไปก่อนนะครับผมที่เราต้องการแล้วทีนี้ก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันต่อเลยผมหลังจากที่เลือกแพลตฟอร์มกันไปแล้วก็คือการเพิ่มในส่วนยอดไลค์แล้วผมเลื่อนหาดูกันเลยยอดไลค์ที่อยู่ตรงด้านนี้เลยนะผมมีบริการให้เลือกเยอะแยะเลยผมจะขอเลือกเป็นอันนี้ก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะผมก็ขอเลือกกันไปเลยเนาะแล้วพอเราเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้ให้เรานะผมได้กดย้อนมาที่ส่วนของตัวโพสต์ Facebook ของเราเองนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เลย แล้วพอได้ลิงก์ตัวโพสต์ Facebook กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนนะผมที่ต้องการจะทำการเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วจำนวนได้แล้วประมาณนี้นะครับผมทีนี้ก็ให้เราได้ไปกดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยแล้วก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่กันเลยนะครับผมตอนนี้ยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ Facebook เรานะผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้มีอยู่ที่8นะผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น64กันเลย